ตัวละครที่มีนิสัยเจ้าระเบียบและเรื่องมากตัวนี้ แต่ทำไมพอไปอยู่กับพวกกองร้อยเคโรโระแล้ว ถึงได้มีท่าทีที่เปลี่ยนไปและน่ารักมากขึ้นมากมายขนาดนี้ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube Channel เตียงสูบที่ไม่ใช่โรคด้วยนะครับในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับน้อง AI K หกพัน กันให้มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมเกริ่นมาแบบนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้จักเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับผมเพราะว่าเจ้า AI K หกพัน เนี่ยเป็นตัวละครที่ปรากฏออกมาแค่ในซีรีส์เคโรโรซีโร่เท่านั้นนะซึ่งจากสามร้อยกว่าตอนเนี่ยน้องปรากฏตัวออกมาแค่ประมาณห้าตอนเท่านั้นเองนะซึ่งก็ไม่แปลกนะที่จะมีคนไม่ค่อยคุ้นกับเจ้าตัวละครตัวนี้สักเท่าไหร่นะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาก็ขอบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยมีการเปิดเผยหรือว่าสปอยเรื่องราวจากเคโรโรซีโร่นะครับถ้าใครอยากจะไปรับชมเองเนี่ยก็สามารถไปดูเลขตอนที่ผมแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับขอเริ่มต้นจากคำอธิบายก่อนว่าน้องคืออะไรแล้วกันนะน้องเป็นหุ่นยนต์ชาวเคโรนจำลองนะครับเป็นเหมือนกับตู้ทีวีอ่ะถ้าจะให้เปรียบเทียบหรือว่าเรียกชื่อชนิดของหุ่นยนต์เนี่ยก็คงจะเรียกว่าเป็นหุ่นยนต์แกรี่นะแต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือน้องเป็นตู้ทีวีที่สามารถพูดได้นะครับแล้วก็แสดงอารมณ์ได้ในบางครั้งนะครับซึ่งแน่นอนว่าน้องเนี่ยเป็น เอ ไอ นะครับผมน้องจะไม่มีเพศเนาะแต่เหมือนกับว่าน้องเนี่ยถูกเขียนโปรแกรมมาให้เป็นเพศหญิงนะมีหน้าที่คอยควบคุมกองร้อยเคโรโรในระหว่างที่อยู่บนยานแม่แกรนสตาร์นะครับแบบว่าคอยออกคำสั่งให้พวกเคโรโรนะครับหรือไม่ก็คอยอธิบายกฎต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับแบบว่าเป็นข้อบังคับอะไรแบบนี้แหละแต่ช่วงแรกๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะเด็ดขาดนะครับแล้วก็ไม่มีข้อแม้อะไรเลยนะสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำตามนะครับอย่างเช่นเหตุการณ์ที่น้องปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในตอนที่สองร้อยหกสิบเนี่ยน้องก็โผล่ออกมาแล้วก็อธิบายให้เคโรโระฟังนะครับเพราะว่าเคโรโระเนี่ยมันบ่นว่าแบบเออตัวเองเนี่ยเป็นทหารอันทรงเกียรติที่จะไปรุกรานเพโคปองนะที่ชาวเคโรนพยายามจะไปยึดกันมาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วก็ไม่สำเร็จนะครับทำไมถึงได้มาอยู่ในห้องโดยสารแคบๆแบบนี้ล่ะเนี่ย น้องก็เลยปรากฏตัวออกมาให้พวกเคโรโรเห็นแล้วก็อธิบายว่าบนยานแกรนสตาร์ลำนี้เนี่ยมีห้องรับแขกทั้งหมด สี่แสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ห้องนะไม่ว่าจะห้องไหนเนี่ยก็ถูกดีไซน์ให้เหมือนกันหมดนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ไม่มีห้องที่กว้างกว่านี้แล้วนะหลังจากนั้นน้องก็ได้อธิบายให้พวกเคโรโรรู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยมีหน้าที่มาดูแลแล้วก็ควบคุมกองร้อยเคโรโรนะก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตตรวจสอบแล้วก็ยืนยันว่าเนี่ยเป็นกองร้อยเคโรโรจริงๆนะโดยการขอให้เคโรโรเนี่ยยืนยันตัวตนโดยการใช้เคโรบอลนะครับแต่ตอนนี้เคโรโรมันทำเคโรบอลหายไงเออเรื่องราวมันจะวายป่วงขนาดไหนเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับผมหลังจากจบคลิปก็เชิญที่มุมขวาบนได้เลยนะครับถึงแม้น้องจะมีท่าทีที่เด็ดขาดขนาดไหนเนี่ยแต่เมื่อเจอท่าทีที่ปลิ้นปล้อนของเคโรโรแล้วเนี่ยน้องก็ทำอะไรได้ไม่มากนะครับผมได้แต่บ่นว่าเออมันคงไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่ฉันคิดหรอกใช่ไหมคะแล้วก็อธิบายให้ฟังนะครับผมประมาณว่ากฎข้อที่ สาม ร้อยเจ็ดสิบห้า แห่งยานแกรนด์สตาร์นั้นจะต้องใช้เคโรบอลในการยืนยันและต้องพกติดตัวไว้ทุกครั้งในกรณีที่ไม่มีเคโรบอลติดตัวมาจะถูกไล่ลงจากยานโดยสารทันทีเออซึ่งเคโรโระเนี่ยมันก็เอาตัวรอดมาด้วยการบอกว่าแหมเคโรบอลที่เป็นของที่แสนจะสำคัญแบบนั้นใครมันจะไปทำหายหรือว่าลืมเอามากันใช่ไหมล่ะกิโรโรคุง คือพี่แดงเนี่ยเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดนะครับกับพี่ฟ้าอีกคนนะครับผมทั้งสามคนเนี่ยมันก็เลยจะออกอาการเลิ่กลั่กเป็นพิเศษนะครับหรือในตอนที่น้องระเบิดเหมืองแอบหนีเข้ามาในห้องของพวกเคโรโระนะครับแล้วก็มีคำสั่งจากน้อง เอ ไอ ว่าให้จัดการในทันทีนะครับถ้าหากจัดการไม่ได้เนี่ยห้องโดยสารห้องนี้ก็จะถูกปิดตายและดีดทิ้งออกไปทันทีนะครับมันเป็นอะไรที่แบบอะไรเนี่ยเคโรโรก็บอกเลยว่าเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอแต่สุดท้ายก็ต้องยอมนะครับแบบว่าเออก็ได้ก็ได้เซาซี่จังนะครับก็เลยจำเป็นต้องจัดการน้องระเบิดเหมืองนะครับแต่ก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะฮะก็เลยทำให้พวกเคโรโรเนี่ยรอดตัวมาได้นะจากเหตุการณ์ที่ผมยกตัวอย่างมานี้เนี่ยก็น่าจะเห็นภาพได้ชัดแล้วนะครับว่าน้องเนี่ยก็มีความเด็ดขาดในเรื่องของกฎระเบียบนะครับ character ของน้องเนี่ยก็เลยเป็นตัวละครที่ดูจะน่าหมั่นไส้ไปสักหน่อยนะครับโดยเฉพาะกับพลทหารธรรมมะนะครับที่จะหมั่นไส้ไอ้เจ้า เอ ไอ ตัวนี้เป็นพิเศษนะเพราะว่าตามกฎข้อที่หนึ่ง สอง สามของยานแม่แกรนด์สตาร์เนี่ยคนที่มียศเป็นพลทหารจะต้องรับหน้าที่แบกน้อง เอ ไอ ไปไหนมาไหนตลอดเวลานะครับถามว่าจริงๆแล้วน้อง เอ ไอ เค หกพัน เนี่ยมันเดินเองได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าน้องเนี่ยเวลามันเดินเองมันใช้พลังงานเยอะก็เลยต้องมีใครสักคนนึงในกองร้อยรับหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายซึ่งคนที่รับหน้าที่แบกสัมภาระเนี่ยก็แน่นอนแล้วครับว่าต้องเป็นน้องสุดนะครับผมแต่บทบาทความเรื่องมากความเจ้าระเบียบของน้อง เอ ไอ เนี่ยก็ต้องโดนคุมกำเนิดโดยพวกเคโรโระนี่แหละครับในตอนที่พวกเคโรโระได้เพื่อนใหม่อย่างน้องระเบิดเหมืองและก็จ่าสิบเอกกิโกะเนี่ยน้อง เอ ไอ ก็จำได้นะครับว่าเฮ้ยนั่นมันสัตว์ประหลาดที่บุกเข้ามาในห้องโดยสารของพวกเคโรโระในตอนแรกนี่ทำไมมันถึงยังอยู่อีกล่ะให้กำจัดเดี๋ยวนี้เลยนะแต่ด้วยความที่กิโกะเนี่ยมีเหลี่ยมมากพอนะครับก็เลยพูดออกไปว่าเออมนุษย์โลกเนี่ยสามารถเลี้ยงสัตว์ชนิดใดก็ได้ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็หยุนหยวนกันหน่อยถ้าเกิดว่าเธอไม่ยอมเนี่ยฉันก็จะเอาเรื่องที่เธอปล่อยให้ไอ้เจ้าระเบิดเหมืองหลุดรอดเข้ามาในยานแม่แกรนสตาร์เอาไปแฉเออเอาไปแฉให้ยับเลยเพราะว่าถ้ากิโกะแพร่งพรายเรื่องนี้ออกไปว่าน้อง เอ ไอ ประมาทจนปล่อยให้เอเลี่ยนบุกเข้ามาในยานแม่แกรนสตาร์ได้ออกไปเนี่ยตามกฎศาลทหารของกองทัพเคโรนน้อง เอ ไอ จะต้องถูกลบความทรงจำแล้วก็ถูกแยกชิ้นส่วนนะครับเป็นไงล่ะจะยอมกันได้ไหมก็แน่นอนเลยครับว่าน้อง เอ ไอ ก็ต้องยอมนะครับผมซึ่งคนที่ดูจะถูกใจช็อตนี้มากๆเลยเนี่ยนั่นก็คือน้องพลทหารธรรมมะของเรานั่นเองนะครับเออสะใจ แต่ยังไงทามามะก็ต้องแบกไปไหนมาไหนอยู่ดีนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าน้อง AI K หกพัน เนี่ยอยู่กับพวกเคโรโรจนหลอนหรือว่าหลุด character ไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยก็ยังมีความเคร่งครัดมีความเจ้าระเบียบอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าก็มีความขี้เล่นหลุดออกมาให้เห็นบ้างนะครับ อย่างเช่นในตอนที่เกิดปัญหาขึ้นบนยานแม่แกรนสตาร์หลังจากถูกโจมตีนะ ปัญหาเนี่ยมันก็คือหลังจากที่ถูกโจมตีแล้วเนี่ยน้ำบนเครื่องมันไม่พอใช้นะครับ เพราะฉะนั้นห้องโดยสารหนึ่งห้องเนี่ยสามารถกดชักโครกได้เพียงหนึ่งครั้งนะครับต่อวันนะ พวกเคโรโรก็เลยตัดสินใจที่จะยังไม่ใช้ชักโครกอันนี้จนถึงที่สุดนะครับ ไปหาหนทางอันอื่นกันก่อนนะ แต่ว่าก็ไม่ไหวไง สุดท้ายก็ต้องกลับมาใช้ชักโครกอันนี้เลยแหละ พอจะเข้าห้องน้ำพร้อมกันห้าคนเลยก็ได้ไม่ไหวละ แต่พอเดินทางไปถึงที่ห้องตัวเองแล้วเนี่ยก็ดันได้ยินเสียงกดชักโครกนะครับ ซึ่งคนที่ใช้สิทธิ์กดชักโครกได้เพียงหนึ่งครั้งต่อวันเนี่ยก็คือน้อง AI K หกพัน นั่นแหละครับ พี่ฟ้าดีถึงกับพูดเลยนะครับว่า ทำไมโหดร้ายขนาดนี้ โดยน้อง เอ ไอ เนี่ยก็บอกว่าเออก็ขอโทษนะคะ พอดีว่ามันได้เวลาเปลี่ยนน้ำหล่อเลี้ยงในตัวน่ะ ก็เลยต้องเข้าไปใช้งานสักหน่อยนะครับ น้องธรรมมะนี่ก็ของขึ้นเลยนะครับ เพราะแบบว่าเออไอตัวนี้มันทำให้พลาดโอกาสในการเข้าห้องน้ำพร้อมกับเคโรโระนะ เคโรโระมันก็เลยเอามืออุดตูดของธรรมมะไว้นะครับผมบอกว่าใจเย็นๆนะลูกหัวร้อนมากๆเดี๋ยวมันจะพรวดออกมาซะก่อน <laughs> เอาจริงๆก็ไม่ใช่แค่น้องธรรมมะนะครับที่หมั่นไส้เจ้า AI K หกพัน ตัวนี้นะ ก็ทุกคนในกองร้อยนั่นแหละครับ มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งนะที่น้องธรรมมะเนี่ยแอบออกไปข้างนอกห้องโดยสารโดยที่ไม่มีเจ้า AI K หกพัน ติดตัวออกไปด้วยนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยโดนไอ้เหลืองแย่งกินผลไม้ที่น้องอยากกินมากๆนะครับ แต่ด้วยความที่ไอ้เหลืองมันเป็นรุ่นพี่อ่ะมันก็เลยแกล้งรุ่นน้องนะครับผมอย่างธรรมมะนะธรรมมะมันก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ก็ด้วยความที่น้องอยากกินน่ะเออก็เลยแอบออกไปโดยพลการนะครับ แต่หลังจากที่น้องแอบออกไปเนี่ยเคโรโระมันก็เลยถามหาน้องธรรมมะนะครับว่าไปอยู่ไหนนะครับผมพี่แดงก็เลยเดาไว้ว่าเออก็อาจจะเป็นที่นั่นก็ได้นะ เพราะเห็นเจ้าธรรมมะเนี่ยมันอยากกินซะขนาดนั้นนะครับ แต่ด้วยความเป็นห่วงเนี่ยพวกเคโรโระก็เลยออกไปตามหาน้องนะครับ เมื่อน้อง เอ ไอ รู้สึกตัวว่ามีสมาชิกในกองร้อยหายไปเนี่ยก็ถามขึ้นมาทันทีนะครับว่าเฮ้ยคนหายไปนะหายไปไหน เออก็บ่นนะครับประมาณว่าเออก็จำได้ไหมว่าอย่าออกไปไหนมาไหนโดยพละการน่ะโดยที่ไม่มีฉันอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งในขณะที่น้อง เอ ไอ กำลังถามคำถามนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะไปขัดจังหวะของอัจฉริยะทั้งสองท่านที่กำลังพูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติอยู่นะครับก็พูดคุยกันตามประสานักประดิษฐ์นั่นแหละพี่เหลืองเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าจะของขึ้นนิดนึงนะครับก็เลยตอบไปอย่างกวนๆว่าเออไอพวกนั้นมันออกไปยิงกระต่ายไงเออออกไปยิงกระต่ายนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าน้อง เอ ไอ เนี่ยจะไม่เข้าใจนะครับผมแล้วในจังหวะที่น้องกำลังสับสนนั่นเองนั่นแหละว่ายิงกระต่ายคืออะไรนะครับผมกิโกะก็เลยพูดขึ้นมาว่าเออไอ เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยมัน ไม่มีเอกลักษณ์ซะเลยนะนะครับผมก็คือจะแกล้งนั่นแหละเดี๋ยวจะดัดแปลงให้สักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมก็เลยติดปีกให้น้องไปนะครับจะได้จบๆไปนะเพราะแบบว่าเออจะได้ไม่ต้องมาคอยถามหาให้คนอื่นพาไปไหนมาไหนอะไรอย่างนี้นะครับแต่สุดท้ายก็ต้องเอาออกนะครับเพราะว่าน้องบอกว่ามันแรงไปนะครับผมแต่หลังจากนั้นเนี่ยน้องก็เริ่มขี้บ่นขึ้นมากกว่าเดิมอีกนะครับบ่นนอกเหนือจากสิ่งที่มันจำเป็นอ่ะอย่างเช่นเรื่องของกฎระเบียบหรือว่าข้อบังคับน้องก็จะพูดเป็นปกติอยู่แล้วใช่ปะแต่ว่านี่มันบ่นมากกว่าเดิมอะครับที่ไม่เกี่ยวอะไรกับกฎระเบียบหรือว่าข้อบังคับนะอย่างเช่นในตอนที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับผมอันนี้เคยทำคลิปไว้แล้วนะเป็นในตอนที่พวกเคโรโระได้ไปสนามฝึกซ้อมรบนะครับแล้วดันไปเจอกับสัญญาณของผู้รอดชีวิตเข้าในดาวรกร้างนี้นะครับซึ่งภารกิจในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นภารกิจด่วนหรือว่าภารกิจที่แบบกระทันหันนะครับนั่นก็คือต้องไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิตคนนั้นนะครับแล้วก็ได้แลนด์มาร์คมานะครับว่าอยู่ตรงไหนนะซึ่งแลนด์มาร์คเนี่ยมันก็คือต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะครับหลังจากที่เดินหาต้นไม้ไปสักพักเนี่ยน้อง เอ ไอ ก็บ่นขึ้นมานะครับว่าเฮ้ย ไม่เห็นจะเจอต้นไม้ที่ว่านั่นเลยอะน้องธรรมมะที่เดินมาเหนื่อยๆเนี่ยเมื่อได้ยินคนที่ไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยมาบ่นให้ฟังเนี่ยน้องก็ของขึ้นเลยนะครับผมเดินเองได้ทำไมไม่เดินวะ <laughs> แต่น้อง เอ ไอ เนี่ยก็สวนกลับมานะครับผมบอกเออก็บอกว่าเออมันเปลืองแบตนะนะครับแล้วก็ทำเมินน้องธรรมมะไปเลยนะ <laughs> เออแต่ความขี้จู้จี้จุกจิกของน้องในเรื่องของกฎระเบียบหรือว่าความเด็ดขาดน้อยลงไหมก็บอกเลยว่าไม่นะครับแถมยังบวกความน่าหมั่นไส้ขึ้นมาอีกด้วยความขี้บ่นของน้องที่มันเพิ่มขึ้นอีกต่างหากนะครับเพราะว่าในเหตุการณ์หลังจากนี้เนี่ยพวกเคโรโระก็ไปพบกับผู้รอดชีวิตนะครับแต่ว่าผู้รอดชีวิตในครั้งนี้เนี่ยบอกว่าฉันจะไม่ออกไปจากดาวดวงนี้หรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าฉันเนี่ยกำลังรอคอยการกลับมาของคนรักของตัวเองนะครับแบบว่าเออก็คือนัดหมายกันว่าจะเจอกันอีกครั้งที่ดาวดวงนี้รอให้คนที่ตัวเองรักกลับมารับตัวเองที่ดาวดวงนี้นะครับซึ่งทุกคนก็เข้าใจแล้วก็ซาบซึ้งในความรักในครั้งนี้เป็นอย่างดีนะครับยกเว้นน้อง เอ ไอ คนเดียวนะครับผมที่บอกว่าแบบนี้ก็แย่ดิเพราะว่ามันเป็นสัญญาระหว่างดวงดาวอะว่าดาวเคโรเนี่ยจะใช้ดาวดวงนี้เพื่อเป็นสนามฝึกรบอะยังไงก็ต้องขอให้ออกไปจากดาวดวงนี้ด้วยสัญญาน้องถูกตัดไปนะครับเพราะว่าน้องกิโกะเนี่ยจะรำคาญเจ้า เอ ไอ นี่มากๆนะครับก็เลย shutdown เจ้า เอ ไอ เค หกพัน ไปแป๊บหนึ่งนะครับผมถูกใจน้องธรรมมะที่สุดซึ่งก็ทำให้เรารู้นะครับว่าเจ้า เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยมีสวิตช์เปิดปิดด้วยนะครับผมแต่หารู้ไหมครับว่าสิ่งที่น้องทำมาทั้งหมดนี้เนี่ยมันถูกจำกัดด้วยคำที่เรียกว่าหน้าที่ครับเรื่องราวหลังจากนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ทุกคนมองเจ้า เอ ไอ เค หกพัน เปลี่ยนไปนะครับผมซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนที่ สองร้อยเก้าสิบ นะครับในระหว่างที่พวกเคโรโระกำลังเดินทางเนี่ยก็เหมือนกับว่าทางยานแม่แกรนสตาร์จะไปตรวจพบเข้ากับดาวเคราะห์ดวงหนึ่งนะครับซึ่งมันถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งนะก็เลยจะส่งคนไปตรวจสอบนะครับว่าน้ำแข็งบนดาวดวงนี้เนี่ยสามารถดื่มได้หรือเปล่าเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากๆสำหรับชาวเคโรนะครับและตามกฎข้อที่ สามสามแปดเก้า แห่งยานแกรนสตาร์เนี่ยจะต้องให้น้อง เอ ไอ ตามไปด้วยนะครับผมเพราะการประมวลผลของฉันเร็วกว่าพวกคุณ หกพัน เท่ายังไงล่ะเก่งสุดๆไปเลยนะคะ และแน่นอนนะคะคนที่จะต้องแบกฉันไปในดาวดวงนี้เนี่ย ในตอนที่หาจุดลงจอดเนี่ยน้อง เอ ไอ ก็เป็นคนคำนวณหาจุดลงจอดให้นะครับผมเพราะว่าคำนึงถึงความปลอดภัยของพวกเคโรโรนะครับถ้าหากจอดในตอนกลางวันเนี่ยก็จะแสบตาจนไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หรือถ้าหากลงจอดในจุดที่เป็นตอนกลางคืนก็จะมืดตึ๊ดตือเกินไปจนมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไปจอดในจุดที่พระอาทิตย์มันกำลังจะตกหรือว่าตอนเย็นๆนั่นแหละครับแต่ในระหว่างที่กำลังลงจากยานเนี่ยน้อง เอ ไอ เค หกพัน ก็สัมผัสได้นะครับว่าที่นี่เนี่ยมันมีคลื่นแม่เหล็กมารบกวนอย่างรุนแรงนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่อันตรายต่อพวกเคโรโรได้นะครับผมเพราะน้องเนี่ยถูกสัญญาณรบกวนมาแล้วนะครับน้องก็สัมผัสได้ว่าคลื่นแม่เหล็กอันนี้เนี่ยมันรุนแรงมากๆเลยนะซึ่งมันจะไม่ส่งผลต่อน้องแค่นั้นเพราะมันอาจจะส่งผลต่อยานอวกาศที่ใช้เดินทางมาด้วยนะครับแล้วมันจะส่งผลต่อสัญญาณที่ใช้ติดต่อกับยานแม่แกรนสตาร์อีกด้วยถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่สามารถขอความช่วยเหลืออะไรได้เลยนะครับน้องก็เลยออกคำสั่งให้กองร้อยเคโรโรเนี่ยถอนทัพกลับทันทีครับแต่ด้วยความที่แรงโน้มถ่วงบนดาวเคราะห์ดวงนี้มันมีน้อยนะครับก็เลยทำให้ไอ้พวกนี้เนี่ยมันตัวเบาขึ้นนะก็เลยไม่ได้ฟังคำเตือนของน้อง เอ ไอ เค หกพัน แล้วก็กระโดดเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยครับน้อง เอ ไอ เนี่ยก็ตกใจนะครับผมที่โดนพวกเคโรโรจับพาไปเล่นอย่างนั้นด้วยนะครับซึ่งมันเป็นสถานที่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะแล้วอีกอย่างเนี่ยบนดาวดวงนี้ตอนเย็นนี้มันโคตรสวยเลยครับหลังจากที่น้อง เอ ไอ ได้เห็นทิวทัศน์อันสวยงามนี้เนี่ยบนหน้าจอของน้องก็เหมือนจะกลับมาชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งผมมองว่าการที่สัญญาณกลับมาชัดแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคลื่นแม่เหล็กที่มันลดลงนะครับแต่อาจจะหมายถึงน้องเนี่ยได้ชัดเจนกับอะไรสักอย่างในตัวเองนะครับแล้วอยู่ๆน้องเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าสวยจังนะครับพลทหารธรรมมะที่ได้ยินน้อง เอ ไอ พูดแบบนั้นเนี่ยก็หูผึ่งเลยนะครับก็เลยถามไปเพื่อความแน่ใจนะครับว่าเฮ้ยเมื่อกี้เธอพูดว่ายังไงนะน้องก็บอกว่าพูดว่าสวยจังค่ะน้องธรรมมะนี่ก็ตกใจเลยนะผมแบบว่าเฮ้ยนี่มันผิด character นี่ว่าเธอต้องมี character ที่น่าหมั่นไส้อวดเก่งปากดีไม่ใช่เหรอ นี่หลอกด่าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เปิดใจพูดคุยกันนะครับน้อง เอ ไอ เนี่ยก็เลยบอกความในใจไปนะครับผมว่าสิ่งที่ฉันทำมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นเพียงแค่หน้าที่นะสิ่งที่ฉันชอบจริงๆเนี่ยคือสิ่งที่ยังเป็นปริศนานะอยากจะสำรวจสิ่งที่ยังเป็นปริศนาในจักรวาลนะครับหลังจากที่น้องธรรมมะเห็นว่าเจ้า เอ ไอ ตัวนี้มันแสดงอารมณ์หรือว่ามีความรู้สึกออกมาให้เห็นเนี่ยน้องธรรมมะก็มองเจ้า เอ ไอ ตัวนี้เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ยอมสานสัมพันธ์ด้วยนะแบบว่าเออยอมเป็นมิตรด้วยนะครับด้วยการจับมือนะแล้วก็สัญญาว่าเราจะไปรุกรานเพโคปองด้วยกันนะครับผมหลังจากที่จับมือกันเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องธรรมมะของเราก็ไม่รอช้าครับใช้โอกาสนี้นี่เลยครับชิ่งหนีไปเลย <laughs> มีตีนก็เดินเองก็แล้วกันนะครับแต่ก็เหมือนกับว่าน้อง เอ ไอ เนี่ยจะไม่ติดใจอะไรแล้วนะครับผมเพราะดาวเคราะห์ดวงนี้เนี่ยแรงโน้มถ่วงไม่ได้มากมายอะไรนะครับน้องก็เลยเลือกที่จะไปสนุกกับพวกเคโรโระนะครับเคโรโระก็สังเกตว่าเออไอ้น้อง เอ ไอ เนี่ยมันแปลกไปหรือเปล่านะซึ่งก็จริงนะครับผมน้องเนี่ยเหมือนกับว่าจะชัดเจนกับอะไรสักอย่างในตัวของน้องเองแล้วนะครับเมื่อได้ตัวอย่างของน้ำที่มาจากหิมะอันนี้ขึ้นมาทดสอบแล้วเนี่ยก็พบว่าน้ำนี้เนี่ยมันสามารถกินได้นะแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมแต่ในระหว่างที่กำลังจะ ออกยานกลับไปยังยานแม่เนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเกิดปัญหาขึ้นนะครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์ในยานเนี่ยมันถูก freeze ไปนะครับผมพี่เหลืองก็เลยคิดจะ shutdown เพื่อ restart ใหม่อีกรอบนะครับแต่ในระหว่างที่เครื่องมันกำลังดับอยู่นั่นน่ะข้างนอกก็ดันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมานะครับผมแบบว่าเป็นภัยพิบัติหิมะถล่มน้ำแข็งถล่มหรือว่าน้ำท่วมอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพวกเคโรโรมันกำลังจะจมไปในดาวเคราะห์ดวงนี้แล้วนะครับสัญญาณขอความช่วยเหลือก็ไม่สามารถใช้งานได้ระบบปฏิบัติการของยานที่จะใช้เดินทางก็พังทุกอย่างเป็นไปเหมือนที่น้อง เอ ไอ เค หกพัน กลัวว่าจะเกิดขึ้นในตอนแรกทั้งหมดเลยครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่น้องต้องการจริงๆนั่นคืออะไรน้องเนี่ยมีหน้าที่ในการปกป้องและก็ดูแลพวกเคโรโรครับน้องก็เลยตัดสินใจที่จะยอมเสียสละตัวเองเพื่อให้พวกเคโรโรปลอดภัยครับโดยการเชื่อมต่อตัวเองเข้ากับระบบของคอมพิวเตอร์นะครับผมทั้งๆที่ก็รู้ตัวนะครับว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยก็อาจจะถูก freeze ไปด้วยนะแล้วในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยก็อาจจะสูญเสียตัวตนไปหรือว่าตุเย่วัตานาเบะไอโกะไปนะครับผมน้องทามามะเมื่อรู้ว่าสิ่งที่น้อง เอ ไอ กำลังจะทำเป็นการทำให้น้องตายหรือว่าหายไปเนี่ยก็ขอร้องอ้อนวอนไม่ให้ เค หกพัน ทำแบบนั้นนะแต่ด้วยหน้าที่ของเจ้า เอ ไอ เค หกพัน ที่ต้องดูแลกองร้อยเคโรโรเนี่ยน้องก็จำเป็นแหละที่ต้องช่วยเหลือนะครับผมน้องทามามะก็บอกว่าถ้าคุณหายไปเนี่ยความรู้สึกที่ผ่านมาทั้งหมดของพวกเราก็จะหายไปด้วยนะสิครับน้อง เอ ไอ ก็เลยตอบกลับด้วยใจจริงนะครับผมบอกประมาณว่าถ้าพวกคุณปลอดภัยเนี่ยฉันก็ยินดีค่ะแล้วก็รีบต่อตัวเองเข้ากับยานลำนี้เลยครับเมื่อได้โอกาสแล้วเนี่ยพี่เหลืองก็เลยรีบคว้าโอกาสที่ได้มาจากการเสียสละของน้อง เอ ไอ เค หกพัน มาแล้วก็ทำให้พวกเคโรโรรอดพ้นจากวิกฤตในครั้งนี้มาได้ครับแล้วก็เหมือนกับว่าน้อง เอ ไอ เนี่ยจะตุยเย่ไปแล้วนะครับผมที่ไหนได้นะครับน้องเนี่ยดันไปเชื่อมต่อเข้ากับดาวเคราะห์ยักษ์ดวงนี้ซะงั้นครับนั่นก็เลยทำให้น้องเนี่ยกลายเป็นดาวเคราะห์ดวงนี้ไปโดยปริยายครับผมและน้องเนี่ยก็บอกกับพวกเคโรโรว่าลาก่อนนะฉันเนี่ยจะไม่ปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพเคโรนอีกแล้วแล้วจะออกไปสำรวจจักรวาลอันยิ่งใหญ่นี้ถ้ามีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งฉันก็หวังว่าคุณจะแบกฉันอีกนะพลทหารทามามะน้องทามามะก็บอกว่า <laughs> ก็ไม่น่าจะแบกไหวนะครับแล้วกองร้อยเคโรโรและ เอ ไอ เค หกพัน ก็ต้องแยกกันตรงนี้นะครับผมก็เป็นอันจบบทบาทของ เอ ไอ เค หกพัน ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีน้อง เอ ไอ อีกตัวหนึ่งที่เข้ามาแทนที่ เอ ไอ เค หกพัน นะครับซึ่งเป็น เอ ไอ เค หกพันเอ็ด นะทุกอย่างก็เหมือนกันเป๊ะนะครับผมแต่ว่ายกเว้นความทรงจำที่มีกับพวกเคโรโรก่อนหน้านี้ที่มันหายไปนะครับถึงแม้น้อง เอ ไอ เนี่ยจะหน้าหมันไส้เหมือนเดิมนะแต่ว่าความรู้สึกของพลทหารทามามะที่มีต่อเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับผมก็ถือว่า happy ending นะแต่ก็เหมือนจะเพราะเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเลยครับทางกองทัพเคโรเนี่ยมองว่ามันเป็นปัญหานะที่ เอ ไอ มันดันมี ความคิดมีอารมณ์หรือว่ามีจิตใจอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยพัฒนาน้อง เอ ไอ ขึ้นมาใหม่นะครับแต่ว่า เอ ไอ ในรอบนี้เนี่ยจะปราศจากความเห็นใจไปโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะว่าปรากฏตัวออกมาเนี่ยก็แทบจะตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมเพราะว่ามีบทบาทในการพิพากษากองร้อยเคโรโระนะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันยึดครองโลกไม่ได้สักทีนะแล้วก็ผลาญงบประมาณไปไม่ใช่น้อยๆนะครับแต่สุดท้ายผู้บัญชาการสูงสุดเนี่ยก็มายุติการพิพากษาให้นะครับพวกเคโรโระก็เลยรอดตัวไปนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนได้รู้จักกับน้อง เอ ไอ เค หกพัน ขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของผมมาจนถึงตรงนี้นะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนผมได้ดีมากๆเลยนะครับผมและก็ต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกที่ยังเป็นสมาชิกรายเดือนตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปด้วยนะครับผมคุณวิกเตอร์อิอินะครับสนับสนุนกันมายาวนานมากๆนะครับผมถึงแม้ผมจะไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเดือนๆเนี่ยแต่ก็ยังสนับสนุนผมอยู่นะก็ต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมหยุดยาวนี้ก็รอดูคลิปใหม่รัวๆได้เลยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ